โอ้แต่มีความสุขในอีหล่ะ รถคืองามแต่รถไผเนี่ยอีหล่ะ
เอากะรถหนูนี่ตัวหนูออกให้ผัวหนูแหม่
เอาบ่
อืม
เอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะ
เอาผัวหนูก็ออกจากงานมันก็บ่มีงานเฮ็ดก็ได้ออกให้ผัวตัวพ่อ
บ่โอ้ได้จำปลาแดกพุ่นน่ะโอ้เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ ยก็ออกรถให้ผัวแล้วอันก็สิได้มาจำประแดกนี่ตัว
บ่รถงามเออเพิ่นวางเงินเท่าใดล่ะคืองามแท้
อืม โอ้ยก็เก้าพันกว่าบาทหนึ่ง
บ่
มีเงินเก้าพันตัวมือนี่ก็ออกรถได้บ่ต้องไปหาเงินหมื่นเงินแสนดอก
เอาค่างวดสิบ่แพงเป็นหยังบ่น่ะ
บ่แพงบ่แพงส่งได้อยู่
เหรอ
ราคาหมวกอยู่แปดพันกว่านี่ล่ะ
เหรอ
อืม
อืมเพิ่นแถมอิหยังให้แหน่ล่ะคือหลายแท้
โอ้ยเจ้าเบิงรอบคันข่อยโลดว่ามีอีหยังแหน่ผุนจัก อันเล็กออฟโรดจักอีหยังแหน่จักกันชนจักล้อแม็กสติกเกอร์ลายทำทายเต็มรถอยู่จะเบิงแหน่
อืม ปาดโถงาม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 โอ้กินข้าวเป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
เอากระจ้ำปลาแดกออกรถในครัวแล้วก็สิจ้ำปลาแดกก็ปะดิ
โอ้ เออ ปาดโถสบายใจเนาะ
อืมบัวก็
ออกรถในหัว
บัวก็สิได้ไปเฮ็ดรถแห่ตาม
บ่คันเอารถยี่ห้ออื่นเอาไอ้เขาเอารถรุ่นอื่นได้บ่พวกกระบะแคปพวกสี่ประตูพวกหยังนี่ได้อยู่บ่
ความฝัน ได้
หัวเดียวก็ได้
เป็นหยังสิว่าได้เขาแต่งให้
เขาแต่งให้หมดเลย
แต่งให้มือเจ้าสิมาแต่งเอาเฮ็ดหยังบริษัทแต่งให้เจ้าก็เอาไปเอาทำแม่ฝ่าบอกพี่บอกน้องไปเอาทำแม่
เอาแล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะเดี๋ยวของตัวมียืมมันบ่
เมีย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝากลิงก์ไลน์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่ามีเท่าไหร่
โอเคโอเคจ้าได้ได้ได้
เออเอาเอาเอาโอ้เอากินไปแต่แซ่บอีหลีสัว
อันช่องมังต้อยไปแล้วด้วยเนี่ย
ปาดเป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บต้องหิวเขา
หิวข้าวเอา
ไปออกรถมาแล้วไม่ได้กินเขา
เออเอา
หัวย่านแต่บ่ได้เหี่ยวเซลก็ตันเซลก็ดีดี เห็นน้ำลูกค้าดีหลาย
<laughs>
นี่เพิ่นออกอยู่อัน
ไม่ใช่นี่
อีหยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลืมโซ่แหมเพิ่นออกอยู่มิซูเจียง
อ๋อ โอ
สาขาล้อกเมืองนครเด้อ
เออเอาเอา
ออกน้ำกันน้ำเซลนาแหม
บ่
เออผู้งามๆนั่นล่ะ
<laughs> เอากินซะก็บ่กวนแล้วล่ะอืม
ไปไปพ่อไปแค่เขาถ้าจะบอกน้ำเจ้าหลายไปเอากินบ้างก็ไป
อืม อืม
งามหลายงามหลายอันนี้นะเพิ่นว่านะบ่แม่นหลอกแล้วใส่ได้อีหลี
เออ
มันเพิ่นบ่แต่งบ่ดอกใส่มันหลอกซื่อๆเขาใส่งานบ่ได้อีหลีเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่า
อืม
เจ้าเบิ่งอันนี้แม่ข่อยงามงามพุ่นน่ะ ข่อยมักแบบนี้ถ้าเจ้าบ่มักแบบนี้ก็ได้เจ้าเลือกสีใหม่ก็ได้เพิ่นก็สิเฮ็ดให้
อื
บัดนี้จะมาเบิ่งลายข้างรถข่อยดู
ม
เบิ่งดูนี่
ไล่ปั่นกับแก่เนาะไล่ปั่นกับแก่เนาะ
ลายทำลาย โอ้ยได้รุ่นยุคนี้เพิ่นมาตั้ว
โอ เอออันนี้ก็แถมบ่นี่น่ะมันหยังเนี่ยอันนี้
แถมแถมแถมนี่นี่ก็แถมนี่แถม
โอ้บ้าบ่
ใส่งานได้อีหลี
เออ
เจ้าบ่ต้องแต่งเนี่ยมันเสียเงินเพิ่นแต่งให้เจ้าเฝ้าไปจองเพิ่นว่าโปรโมชั่นมีฮอดสิ้นเดือนนี้เด้อ
เออ เออ มา
แม่นเฝ้ามาจอง
เออเอาโอเค
รถมีจำนวนจำกัดเพิ่นว่าหนูก็เลยเฝ้าไปจอง
อืม เออไปกลับกลับเอาไปเก็บไปไป
ไปหนูเอาไปเมียนกันเด้อกลัวหนูสิว่ามากันอีหยัง
มาละ จ้าจ้า เออ